สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับกลับเข้ามาอยู่ในช่องหนุ่ม UB channel วันนี้ตรงกับวันที่ 1 สิงหาคมนะครับ มีหลายๆคนรอซื้อหวยวันนี้หวยออกเมื่อวานแล้วนะครับ ก็ทักทายกันเข้ามา ขอบคุณการติดตามขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังแรงใจ ที่อุบลวันนี้นะครับคึ้มนะครับ แล้วก็วันนี้เป็นขบวนรวมต้นเทียนนะครับ ที่ทุ่งศรีเมืองจังหวัดอุบลราชธานี พรุ่งนี้เป็นวันแห่นะครับ เพื่อเป็นวันตัดสินคณะกรรมการตัดสิน วันนี้ที่ทุ่งศรีเมืองที่อุบลเดี๋ยวครับวันนี้ก็จะได้เข้าไปเยี่ยมชมนะครับ ประเพณีแห่เทียนพรรษาที่เมืองอุบลราชธานีนะครับ วันนี้มาดูต้นไม้สวยๆนะครับ ห้ามกระพริบตาอีกแล้ว แต่ละต้นวันนี้ผมบอกเลยนะว่า แต่ละต้นเซอร์ไพรส์มากเลยนะ ดูต้นนี้ก่อนเลย วันนี้ถ่ายอยู่ในสวนเลยนะพิกัด1 2 3 4 ต้น มี1 2 3 4 5 ต้นครับ5 ต้น ดูครับเทพอักษรา ก่อนหน้านี้เทพอักษรานี่เป็นไม้เรือนหมื่นนะครับ เป็นไม้เรือนหมื่น ถ้าต้นเล็กๆ แบบนี้ก็ต้องมี 3-4 พันนะ เทพอักษรานะครับ ดูครับสวยเลยครับ มี5 ต้น ท่านใดที่ชอบฟอร์มกอแบบนี้ก็ทักทายมาเลยนะครับ มี5 ต้นหัวใหญ่แน่นอนการันตี เขาขึ้นมาโดยธรรมชาติของเขาเลยนะครับ ไม่ได้เอามาจับจุ่มกันนะครับ เขาขึ้นมาของเขาในหัวเดียวนะในหัวเดียว เทพอักษรา เอาวันนี้จัดให้พิเศษนะครับ300 บาทครับ300 บาท ไปแล้วครับพี่น้อง300 บาทกระถางแรก ดูกระถางที่2ครับ นี่คือณเมืองนนท์หน้าเทพฮับฮาบแบบนี้ครับณเมืองนนท์ สวยๆแบบนี้ก่อนหน้านี้ก็มีหลักหมื่นเนาะ ตอนนี้ดูฮับฮาบครับแต่ละใบสวยมาก สวยๆแบบนี้ครับณเมืองนนท์เอาวันนี้แบ่งปันกันไปนะครับราคาแบ่งปันนะครับวันนี้260 บาทครับณเมืองนนท์ ดูทางด้านของ
มหาอำนาจ
มหาอำนาจครับมหาอำนาจ มหาอำนาจนะครับ ดูเป็นไม้ที่ มีจำนวนยังน้อยอยู่นะครับ มหาอำนาจ วันนี้จัดให้พิเศษนะครับ มหาอำนาจครับ200 บาทครับมหาอำนาจ ติดตามมาด้วยครับทางด้านของเทพบันเทิงเทพบันเทิงครับแยกหน่อนะครับ เทพบันเทิง สวยๆของเทพบันเทิงครับวันนี้200 บาทครับเทพบันเทิง เอาแล้วพี่น้องก้มๆเงยๆในสวนนี่แหละ นี่คือบัวสวรรค์ครับบัวสวรรค์ สวยๆของบัวสวรรค์ครับ260 บาทครับบัวสวรรค์
นั่งไหมนั่งไหม
ไม่เป็นไรครับ ติดตามมาด้วยครับนี่ก็คือเทพอักษราเทพอักษรา
ไม่ใช่
โอ้ยอับสรสวรรค์ครับพี่น้อง <laughs> FC บอก นมไม่พูดผิดอยู่เรื่อยเลย <laughs> วันนี้ห่างแล้วนะครับ โอ้ขำก่อนนะครับ อับสรสวรรค์ครับอับสรสวรรค์ อับสวยๆของอับสรสวรรค์นะครับ สวยๆมากครับ260 บาทครับ
มีแดงเยอะ
แดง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  ดูลูกไม้ครับดูลูกไม้ ดูลูกไม้โอ้โหตัวนี้สวยมากนะ ลูกไม้ใบไผ่นะครับ ใบไผ่สวยๆแบบนี้ครับ260 บาทครับลูกไม้ใบไผ่ แหมก็กบเงยๆคราวนี้พุงก็จะยุบลง <laughs> ดู
เซนคัมแมน
แสนคำแมนแสนคำแมนหมาเรือนหมื่นครับแสนคำแมน ดูก้านแดงสวยมากครับแสนคำแมน ดูใบเขาแผงด้วยนะครับแสนคำแมนครับ เอาจัดให้พิเศษครับแสนคำแมนครับ260 บาทครับแสนคำแมน นะ ผมก็ดูมีความสวยงามครับ นี่เป็น สีเทพารักษ์ที่แผงออกมานะครับ เลี้ยงไปเลี้ยงมาแล้วแผงครับพี่น้อง แผงออกมาใบเป็นแบบนี้นะครับ เขาก็สวยไปอีกแบบนะครับ
ถ้าแพงเป็นใบนี้นี่สวย
สวยสวย
มันด่างเนาะ
ครับมีด่างด้วย ดูครับ
ต้องเอาไปผ่าดูนะนี่
ต้องท่านใดที่จะไปผ่าหัวต้องไปผ่าดูนะครับ240 บาทครับ แสนคำแมนแผงนะแผง ดู
ไม่ใช่สีเทพารักษ์
โอ้ยสีเทพรักษ์เอาอีกแล้ว <laughs> ดูทางด้านของเจ้าจักรพรรดิครับเจ้าจักรพรรดิ สวยๆของเจ้าจักรพรรดิครับ220 บาทครับเจ้าจักรพรรดิ นี่นะครับดูทางด้านของเจ้าพญานาหมื่นครับเจ้าพญานาหมื่นครับ หัวหน้าใหญ่ๆแล้ว220 บาทครับเจ้าพญานาหมื่น ดูแต่ละต้น ดูทางด้านของดารานพรัตน์ครับดารานพรัตน์สวยๆของดารานพรัตน์ครับวันนี้ โอ้สวยมากสวยมากครับ เอาจัดให้พิเศษนะครับกระถางนี้350 บาทครับ ดารานพรัตน์ ดูทางด้านของ เพชรสุวรรณโชติครับฮับแบบนี้ใบใหม่ของเพชรสุวรรณโชติครับ สวยๆแบบนี้ครับเอาแบ่งปันกันไปครับ320 บาทครับเพชรสุวรรณโชติ นี่คือสาวนครชัยศรี เขียวนะครับสาวนครชัยศรีออกมาเขียวนะ แต่ลูกเขาติดมาด้วยนะครับนี่ลูกเขาออกมาสีทองอร่ามแบบนี้ ดูรากครับยังไม่ได้เปลี่ยนกระถางให้ สาวนครชัยศรีครับอ่ะ เขียวนะครับแต่ลูกเขาสวยมากเหลืองอร่ามแบบนี้ ก็ไปทั้งต้นแบบนี้นะครับ220 บาทครับ เราแพ็คแบบตะกร้านะครับแพ็คแบบตะกร้า วันเสาร์ครับวันเสาร์ ดูวันเสาร์ครับสวยๆของวันเสาร์ โอ้โหสวยมากครับ ไม้เรือหลายหมื่นนะครับวันเสาร์เป็นไม้ใบกลมที่แข็งแรงนะครับไม่ทิ้งใบ วันเสาร์นะครับดูความสวยงาม วันนี้ก็มาแบ่งกันไปครับ560 บาทครับวันเสาร์ นะหยิบอย่างต่อเนื่องก้มๆเงยๆนะครับ FC บอกระวัง เวียนหัวนะหนุ่ม นี่เป็นอะไร
ทับทิมทอง
ทับทิมทองทับทิมทองครับทับทิมทอง หัวน่าจะใหญ่แล้วผมยัง โอ้หัวน่าจะใหญ่มากแล้วทับทิมทองนะครับ สวยๆของทับทิมทองครับ290 บาทครับทับทิมทอง มาดูทางด้านของ ยอดมงกุฎครับยอดมงกุฎ220
ยอดมงกุฎ
บาทครับยอดมงกุฎ ตากล้องผมเดินตามมานะครับ
เจ้า
เจ้าสาวครับพี่น้องเจ้าสาว สวยๆของเจ้าสาวครับแบ่งปันกันไปครับวันนี้เจ้าสาวครับ260 บาทครับเจ้าสาว กระบี่นาร้อยครับกระบี่นาร้อยฮับฮาบแบบนี้โอ้โหดูครับ สวยมากครับกระบี่นาร้อย เอาจัดไปครับ260 บาทครับกระบี่นาร้อย ติดตามไปด้วยทางด้านของ ลูกไม้ใบไผ่ครับเข้มๆแบบนี้ครับสวยๆแบบนี้ลูกไม้ใบไผ่ครับ240 บาทครับ อ้าวมีลูกไม้ใบไผ่อีกแล้วครับอีกหนึ่งต้นครับลูกไม้ใบไผ่240 บาทครับ มี สาวนครชัยศรี ออกคำฮาร์ปแบบนี้นะครับสาวนครชัยศรีครับสวยๆ260 บาทครับ260 บาท ติดตามมาด้วยทางด้านของณเมืองนนท์ แผง ผมดูก็เหมือนกับอุบลราชธานีศรีวนาลัยเลยนะครับสวยมากครับ กระถางนี้จัดพิเศษเลยนะครับวันนี้290 บาทครับ290 บาทครับผม ดูกันต่อเนื่องครับดูกันยาวๆวันนี้สวยๆครับต่อเนื่องต่อเนื่อง นี่เป็นมณีล้อมเพชร ฮับฮาแบบนี้ครับมณีล้อมเพชรครับ สวยๆวันนี้จัดให้พิเศษนะครับมณีล้อมเพชรกระถางนี้ครับ500 บาทครับ มณีล้อมเพชร ติดตามมาด้วยครับพรหมพิมานพรหมพิมาน ฮับฮาบของพรหมพิมานครับ240 บาทครับพรหมพิมาน นี่มีเศรษฐีพันล้านครับเศรษฐีพันล้าน ฮับฮาบของเศรษฐีพันล้านครับ220 บาทครับเศรษฐีพันล้าน ติดตามมาด้วยครับทางด้านของ อะไรฮะ
ดวงอัมพร
ดวงอัมพรดวงอัมพรครับ ต้นใหญ่มาก220 บาทครับดวงอัมพร โอ้ต้นใหญ่ต้นใหญ่สวยๆ โอ้ดูทางด้านของนพเก้าไม้เรือนหมื่นเรือนแสนครับนพเก้าหัวหน้าใหญ่มากแล้วนะครับนพเก้า เอาจัดให้พิเศษครับใหญ่ๆสวยๆแบบนี้ครับ260 บาทครับนพเก้า พี่น้องเลยนะครับสาเหตุที่ออกจากตู้จะได้รู้ว่าตัวไหนส่งได้นะครับ มาดูทางด้านของ นี่เป็นเชียงใหม่นะครับ ส่วนนี้เป็นศรีสะเกษครับ กระถางละ คำไม้เหมือนกันเลยนะ นี่เป็นเชียงใหม่นะครับนี่เป็นเชียงใหม่นะนี่เป็นศรีสะเกษครับ กระถางละ240 บาทครับ FC ถามหนุ่มทำไมมี40 บาท40 บาทเป็นค่าตะกร้ากับค่าส่งนะครับผมต้องเรียนให้ทราบนะ ต้องเรียนลูกค้าให้ทราบเลย นี่เป็น
นารี
นารีบูรพาครับนารีบูรพา240 บาท ติดตามมาด้วยครับ พญาดำรงราชานุภาพพระยาดำรงราชานุภาพครับ260 บาทครับเอาเดี๋ยวงานนี้ ไม่ได้เมาอะไรมานะครับ ดูครับดูครับสวยๆครับแบบนี้ สวยๆแบบนี้ของ รักเอยรักเอยได้ครบกูรูได้ครบทุกสีเลยนะ กระถางนี้ครับรักเอยครับ สวยๆแบบนี้ของรักเอยวันนี้จัดให้พิเศษพิเศษเลยนะครับ โอ้ย จับแล้วสวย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 ครับสวยมากสวยมาก300 บาทครับ เห็นไหม ดูอสงไขยครับอสงไขย อสงไขยสวยๆของอสงไขยครับ280 บาทครับอสงไขย ติดตามมาด้วยครับสุดปรารถนาสุดปรารถนาครับสุดปรารถนา260 บาทครับสุดปรารถนา ติดตามมาทางด้านของเจ้าจักรพรรดิครับในกระถางนี้มี3ต้นครับเจ้าจักรพรรดิ สวยๆของเจ้าจักรพรรดิครับ260 บาทครับได้3ต้นนะครับ3ต้นรับไปเลย แล้วก็มีทางด้านของ บัวสวรรค์ครับบัวสวรรค์260 บาทครับบัวสวรรค์ แล้วก็มีนำโชคครับนำโชค สวยๆใบใหม่ฮาร์ปมาเลยครับนำโชคสวยๆครับ260 บาทครับนำโชค รัศมีเงินครับฟอร์มใหญ่แล้วรัศมีเงินครับสวยๆแบบนี้รัศมีเงิน260 บาทครับรัศมีเงิน แล้วติดตามมาด้วยครับทรัพย์ พนมทรัพย์พนมครับ320 บาทครับ 0858824982 0858824982 ให้ FC ทุกท่านมั่งคั่งร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีโชคดีตลอดกาลขอบคุณครับ